สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะ random คลิปกันในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณค่ะ มาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random นี้นะคะ แล้วก็เราค่อยไปดูว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณคืออะไรนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ ฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเรื่องเล่าเช่นเดียวเช่นเดิมนะคะ มาพัฒนาตนไปด้วยกันนะคะ ผ่านการอ่านไพ่การใช้ศาสตร์ การใช้ศาสตร์ต่างๆนะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะ พลังงานแรกนะคะ พลังงานของคนที่ โอ้โห คุณผ่าน คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้คุณสามารถที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ คุณสามารถที่จะเติบโตในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเติบโตได้ ไม่ใช่เพราะมันอารมณ์แบบคุณ คุณเจออะไรที่มัน หนักกว่านี้ ยากกว่านี้ โดนมีคนโกงคุณ มีคนทำร้ายคุณ หรือว่าคุณเจอสถานการณ์ที่ผู้คนทำร้ายกัน ผู้คนกองโกงกัน หรือมีแบบอย่างในชีวิตที่หนักกว่าที่คุณเจออยู่ในปัจจุบันน่ะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันเยอะ แล้วก็คุณกลายเป็นคนที่เหมือนใช้ชีวิตเพื่อให้กับ เพื่อถวายตัวให้กับเบื้องบน เหมือนเป็นแบบผู้รับใช้หรือว่าคนที่กำลังเอ่อเดินในเส้นทางของการพัฒนาตนเพื่อที่จะทำงานต่างๆเพื่อผู้อื่นนะคะ และนั่นคือเพื่อตัวเองโดยแท้นะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะต้องเลือกแล้วว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเอ่อตนเองในรูปแบบฉบับที่ทางโลกบอก หรือว่าต้องทำเพื่อตนเองในฉบับที่เอ่อทางชอบธรรมอะค่ะ หรือความหรือธรรมะ หรือว่าธรรมชาติเนี่ยได้บอกคุณ คือมันจะมีการตีกันของของพลังงานด้วยนะ ซึ่งคุณอาจจะต้องเลือกแล้วว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ให้นะ แล้วก็ลุยนะ แล้วก็เติบโตหรือทรงพลังนะ แล้วก็ไฟใช้ชีวิตให้เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ตกหลุมของความเจ็บปวด แล้วกลายเป็นคนที่อยู่คนเดียวสันโดษดีกว่า หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่อยู่คนเดียวมองเห็นในด้านที่ดี แล้วมีโอกาสคุณได้ออกมา เอ่อ แบ่งปันให้กับผู้อื่นอะไรแบบนี้ มีการถูกตกผลึก มีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิด หรือว่ามีหลายๆอย่างเข้ามากระทบคุณให้คุณได้ เอ่อ จำนนจำยอมที่จะต้องให้กับเบื้องบนนำพาชีวิตของคุณแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ และใบที่สอง เมื่อกี้หมายเลข ยี่สิบแปด อันนี้หมายเลข สิบห้า ค่ะ พลังงานของ โอ้โห เอ่อ พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าคุณจะเลี้ยงคนอื่นได้อย่างไร เมื่อโต๊ะของคุณเองว่างเปล่านะคะ โอ้โห เป็นพลังงานที่แบบเหมือนคุณเป็นคนที่พูดคุยกับภายในของคุณแบบตรงไปตรงมาว่าถ้าคุณยังไม่พัฒนาตน ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าคุณยังไม่ เอ่อ ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตจริงแล้วคุณจะ บอกให้คนอื่นใช้ชีวิตจริงได้ยังไง ถ้าวันนี้คุณยังช่วยเหลือคนอื่นในรูปแบบที่ เอ่อ กลายเป็น พี่น้องรังแกฉัน เอ่อ พ่อแม่รังแกฉัน เอ่อ หรือว่าอะไรรังแกฉันก็ตามเนี่ย นั่นจะเป็นความรักที่แท้จริงได้อย่างไร ความรักที่แท้จริงต้องเสริมสร้างไม่เข้าข้างกันในขณะที่ทำที่ ในขณะที่ทำผิด แล้วก็ตักเตือนกันนะคะ ยืนเคียงข้างกัน แล้วก็ยังคงรักกันแบบไร้เงื่อนไข ซึ่งไม่ได้มีเงื่อนไขว่าถ้าเธอเป็นคนของฉันเธอต้องดี แล้วก็ต้องตามฉันหรือไม่ แต่คุณจะเป็นแบบว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งอืออห่อหมกเยอะ แต่ว่าเมื่อมันเป็นความรักก็คือความรักอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ลีลาในความรัก แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เอาความรักเลย เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นจริงบนฐานของความจริงแบบเป็นพลังงานของการไฟ แล้วก็สตรองมากๆใน ในตัวเองค่ะ โอ้ และใบที่สาม ใบนี้นะคะ ใบสุดท้ายพลังงานหมายเลข สิบแปด ค่ะ เป็นพลังงานของ เอ่อ โอกาสที่จะสร้างบทบาทสร้างสรรค์ในชีวิตของคุณ วีรู้สึกว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ คุณกำลังกลับมา คุณกำลังทลายม่านบางอย่างนะ และเติบโตขึ้นเพื่อที่จะ เอ่อ พัฒนาแล้วก็สร้างตัวเอง แล้วก็สร้างขุมพลังที่ดีต่อไป เป็นพลังงานของคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่างจริงที่แบบไม่ใช่บ่นว่าอยากเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคุณไม่ทำอะไรเลย แล้วก็รอคอยโชคชะตาไม่ใช่ แต่คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ เอ่อ อ่ะ วันนี้วีเจอ บทความบทความหนึ่งนะคะ ตรงกับคุณเลย เดี๋ยววีขอเปิดใหม่นะ มันบอกว่าคนบนโลกเราอ่ะจะมีคนอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง คนที่ยืนรอและคอยให้มีบางอย่างเกิดขึ้น กับ สอง คนที่ลงมือทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น บนโลกเรามักมีคนสองประเภทนี้อยู่นะคะ และคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันเนี้ย คุณคือประเภทคนที่กำลังจะลงมือทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น ว้าว ไฟ แล้วก็ สตรอง แล้วก็แบบไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ แล้วก็คุณพร้อมแล้วที่จะไฟ คุณ คุณถูกจุดติดด้วยความรักของเบื้องบน คุณถูกจุติด้วยดาบแห่งปัญญา คุณถูกจุติด้วยแสงแห่งพระแสงของเบื้องบนจริงๆ ที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นมนุษย์ที่แบบฉันต้องทำให้ได้นู่นนั่นไม่ แต่แบบมันคือพลังงานของ ของพระผู้สร้าง มันคือขุมพลังของแบบความนิรันดร์กาลน่ะ ที่มันไม่ใช่แบบมาแบบฉาบฉวยอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณเหมือนถูกปลุกไฟที่กำลังจุติมากๆเลย อุ๊ย ตื่นเต้นกับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random นี้ วีเชื่อว่าคุณพิเศษ แล้วก็จริงๆ ช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปวีไม่ได้แมสอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนมัน อ่ะ วีเชื่อว่าใครที่เจอคลิปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญถูกจัดเตรียมไว้ให้กับผู้นำ แล้ววีก็เชื่อว่าผู้นำไม่ใช่ไม่ได้เยอะอะที่จะได้มาเจออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอารมณ์แบบถ้าพลังงาน เพราะคลื่นพลังงาน วี วีรู้สึกว่าวีเป็นคนที่อ่านแตกต่างจากคนอื่น หรือทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหรือแนวความคิด ซึ่งก็จะดึงคนเหมือนกันเข้ามา ซึ่งวีต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ แต่วีเชื่อว่ามันคุณภาพ แล้วก็ทรงพลังมากๆ แล้วก็คนที่ฟังวีรู้เรื่องอะ ถือว่าเราแบบเหมือนพูดภาษาเดียวกันนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วีก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนค่ะ แล้วก็ ขอบคุณที่แบบมีพวกคุณอยู่บนโลกใบนี้ที่แบบยังไม่หมดหวังอะไรอย่างเงี้ยแม้แบบคนอื่นเขาอาจจะแบบมีหวังแล้วก็หมดหวังไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณยังคงแบบรักษาความหวังได้ถึงบางทีมันจะดูลิบหลี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วมาดูถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณว่าจะเป็นอย่างไรผ่านไพ่วีขอเปิดทั้งหมดห้าใบแล้วกันนะคะ ใบแรกสามดาว โอ้โหความเจ็บช้ำการถูกข่มเหง การถูกทรยศทุกรูปแบบเกิดขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอ random ของวีในวันนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้รู้สึกว่าคุณกำลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนคุณอยู่ในคลื่นของพลังงานลบแต่พลังงานลบไม่สามารถทำอะไรคุณได้เพราะว่าคุณสามารถต่อกรคุณสามารถที่จะไฟกับพลังงานต่างๆได้เพราะว่าคุณมีองค์ความรู้คุณมีความทรหดอดทนคุณเป็นลูกรักของจักรวาลคุณเป็นลูกของพระเจ้าอ่ะคุณถูกสร้างขึ้นให้สวยงามในพื้นที่ที่ไม่ไม่สวยงามและเปลี่ยนพื้นที่นั้นให้สวยงามได้แล้วก็สามารถนำพลังงานที่ไม่ดีของของคนรอบๆที่ไม่ดีกับคุณเนี่ยมาเสริมสร้างให้คุณมีบุญบารมีมีบารมีมากขึ้นเพราะคุณอดทนคุณไฟได้คุณสู้กับศัตรูหมู่มารได้โดยที่ไม่ต้องไปเอ่ยปากอะไรแต่คุณอดทนแล้วก็ปล่อยให้สิ่งต่างๆมันทำร้ายพวกเขาในรูปแบบที่พวกเขาเลือกเองอะไรเองเพราะคุณรู้ในเรื่องของการทำงานของเบื้องบนคุณโคตรไฟแล้วก็คุณโคตรที่จะทรงพลังในเรื่องของการรักษา ศีลธรรมคุณธรรมมากๆเลยนะคะและนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอยู่ในในในจังหวะเวลาที่ถูกรังแกถูกข่มเหงถูกเข้าใจผิดวีบอกเลยว่าคุณกำลังจะได้ เหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้คาดหวังด้วยนะแต่มันจะเกิดขึ้นวีบอกได้เลยนะสามดาบขึ้นและใบที่สองเจ็ดเหรียญนะคะก็กำลังเกิดการออกดอกออกผลแล้วนะคะชีวิตของคุณกำลังจะได้ต่อต่อยอดอารมณ์เหมือนแบบเบื้องบนจัดโต๊ะอาหารไว้ให้กับคุณ คุณคือผู้แพ้ในรูปแบบที่เอ่อไม่ทุกข์ร้อนอะไรแล้วก็มีสันติสุขมันแตกต่างจากคนที่ดูชนะบนโลกใบนี้แต่ยังดิ้นรนหรือว่ายังเอ่อต้องทำนู่นทำนี่มากมายไปหมดแล้วก็ไม่มีพลังอะไรอะไรเงี้ยแต่คุณกลับเป็นคนที่มีสง่ามีออร่าแล้วก็กำลังมีการเริ่มต้นชีวิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณและ The Wheel of Fortune เบื้องบนกำลังเข้าข้างคุณถ้าพระเจ้าอยู่ข้างคุณใครจะหยุดยั้งคุณถ้าพระเจ้าอยู่ข้างคุณใครจะต้านทานคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีเบื้องบนหนุนนำมีคลื่นใต้น้ำมีลมใต้ปีก และ Queen of Pentacles ความมั่นคงในด้านของการเงินกำลังเกิดขึ้นกำลังขับเคลื่อนคุณกำลังจะงดงามคุณกำลังถูกสร้างคุณกำลังได้สง่าราศีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กำลังนำคุณก้าวเข้าสู่ ชัยชนะที่เป็นชัยชนะที่บริสุทธิ์อะค่ะ และสี่ดาบแล้วคุณก็จะมีพื้นที่ปลอดภัยคุณจะกลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพลในตัวเองมากๆมีขุมพลังมีสติปัญญาญาณและก็ กลายเป็น ที่น่าจดจำแล้วก็เปลี่ยนแปลงมากๆหลังจากที่คุณได้เจอคลิปนี้ให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองแล้วก็เดินหน้าต่อไป เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่คุณตัดสินใจจากข้างในของคุณที่คุณจะไม่ยอมตกเป็นทาสของความกลัวหรือตกเป็นทาสของคนที่มีอิทธิพลมืดอะไรเงี้ย มันกำลังส่งผลทำให้คุณกลายเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ และ The Hangman ให้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณต่อไปค่ะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ขอข้อพระธรรมให้กับคุณหน่อยนะคะ สองพงศาวดารบอกว่าจงถ่อมตัวลงและอธิษฐานแสวงหาหน้าพระองค์และหันเสียจากทางชั่ว พระองค์ก็จะทรงฟังจากสวรรค์และจะให้อภัยบาปและจะรักษาเขาให้หาย คุณกำลังถูกรักษาโดยเบื้องบนเพียงแค่คุณหันกลับและเข้าสู่เส้นทางของ God ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต วีเชื่อว่า random นี้มาทันเวลาแล้วก็เสริมสร้างพวกคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ random นี้วีขออนุญาตฝาก Moisture Balm แล้วก็เอ่อยังรับให้คำปรึกษาแล้วก็เปิดคอร์สสอนอ่านไพ่นะคะ วันนี้ครบถ้วนแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ